บีม เย็นนี้เราไปหาอะไรกินกันไหม
ฉันต้องรีบไปช่วยแฟนทำงานน่ะ
อย่าบอกนะ ที่แกมาช่วยแฟนทำงาน ก็คือพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก ที่มีแฟนเป็นแค่พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งหรอกนะ พี่เดี่ยวคะ ไล่มันออกไปเลยค่ะ
ไม่ไปใช่ไหม ได้
ก็แค่ลูกชิ้นปิ้งโง่ๆกระจอกกระจอก
น้องดาววีคิดสมาย
ทั้งหมดห้าสิบบาทครับ ขอบคุณครับไปมาอุดหนุนใหม่นะครับ
เหนื่อยไหมคะพี่มิว
ไม่เหนื่อยหรอกแค่เห็นหน้าบีมพี่ก็หายเหนื่อยแล้ว
แหมพี่มิวก็พูดอะไรก็ไม่รู้บีมเขินหมดแล้วเนี่ย
แล้วบีมล่ะทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยเหมือนกันแต่ตอนนี้ หิวมากกว่า ขำอะไร
เปล่า อ่านี่ พี่ปิ้งลูกชิ้นไว้รอบีมเลยนะ
หูยจริงเหรอพี่มิว
ใช่ ราดน้ำจิ้มเลยไหม
เอาเอาเอา
ได้เลย อ่ะเรียบร้อย
ขอบคุณนะ บีมชอบกินลูกชิ้นปิ้งของพี่มิวที่สุดในโลกเลย อืม
บีม เย็นนี้เราไปหาอะไรกินกันไหม
ไปไม่ได้หรอกฟ้า
เอ้า ทำไมอ่ะ แกไม่มีเงินเหรอ เดี๋ยวฉันเลี้ยงก็ได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือ ฉันต้องรีบไปช่วยแฟนทำงานน่ะ
ช่วยแฟนเหรอ
ใช่
อืม แฟนแกต้องรวยมากแน่ๆเลย ดูของแต่ละอย่างที่แกใช้สิ แพงๆทั้งนั้น
ไม่หรอกพวกฉันก็แค่ขยันทำมาหากินก็แค่นั้นเอง
อืม งั้นฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันไปหาแฟนบ้างดีกว่า
จ้าไม่คนข้างรัก สี่ไม้สี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ไม่เหนื่อยหรอบีม เลิกงานเสร็จต้องมาช่วยพี่ขายลูกชิ้นอีก
ไม่เหนื่อยหรอก ขอแค่บีมนี่อยู่ใกล้ๆพี่มิวบีมก็มีความสุขแล้ว
จ้า
อ้าว ฟ้า
บีม นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ ฉันมาช่วยแฟนฉันขายลูกชิ้นปิ้งน่ะ
แฟน
ใช่ พี่มิว นี่ฟ้าเพื่อนบีมที่ทำงาน
อ๋อ สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ
เออค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฟ้าอยากกินอันไหนเลือกได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนของบีมกินฟรีครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีฟ้าไม่ค่อยชอบทานของแบบนี้
ฟ้า ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ก็มันจริงนี่ อย่าบอกนะ ที่แกมาช่วยแฟนทำงาน ก็คือ พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง
เออพี่มิวเขาเป็น
ใช่ครับ ผมเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง
พี่มิว
ไม่เป็นไร เอาตามนั้นแหละ
ฉันก็ว่าอยู่ อย่างแกเนี่ยนะ จะไปมีแฟนรวยได้ยังไง ของที่แกใช้ก็คงจะเป็นของก๊อปเกรดเอนะสิ ใช่ไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฟ้า
ก็หมายความว่า แฟนแกเป็นแค่พ่อค้า จะมาสู้แฟนรวยๆของฉันได้ยังไง และอีกอย่าง ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก ที่มีแฟนเป็นแค่พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งหรอกนะ
แล้วแฟนแกดีกว่าแฟนฉันตรงไหน ถึงได้มาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
บีม
ก็พี่เดี่ยวแฟนฉัน เป็นถึงระดับผู้จัดการบริษัท ซี วี เอ็ม ที่พวกแกมายืนขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ตรงนี้ไง
อะไรนะ แฟนคุณเป็นผู้จัดการบริษัทนี้เหรอ
ก็ใช่นะสิ พวกแกรอก่อนนะ ฉันจะให้พี่เดี่ยวมาไล่พวกแกไปขายที่อื่น
มีอะไรฟ้า พี่ทำงานอยู่นะ
พี่เดี่ยว
ทำไมมาถึงนี่ได้ล่ะ
ก็ฟ้าอยากให้พี่เดี่ยว ไล่คนพวกนี้ออกไปนะสิคะ
อ้าว ไอ้พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง แกอีกแล้วเหรอ
พี่เดี่ยวรู้จักมันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ
คุณยังไม่จ่ายเงินเลยนะครับ
เฮ้ย ก็บอกว่าไม่จ่าย ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
คุณแต่นี่มาของซื้อของขายคุณจะมากินฟรีแบบนี้ได้ยังไง
ฉันไม่สน ถ้าแกเรื่องมากอีกแกจะไม่ได้ขายที่นี่อีกจำเอาไว้ด้วย โถ่เอ้ยไก่แค่ลูกชิ้นราคาถูก ฉันขอกินฟรีนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะเว้ย
ใช่ ก็แค่ลูกชิ้นปิ้งโง่ๆกระจอกกระจอก
นี่มันของซื้อของขายจะให้กินฟรีได้ยังไงกัน
นั่นสิ หยุดก่อกวนพวกเราเถอะฟ้า ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปจากร้านพวกเราเถอะ
คนที่ต้องออกไป คือพวกแกไม่ใช่ฉัน พี่เดี่ยวคะไล่มันออกไปเลยค่ะ
ได้จ้ะที่รัก ออกไปซะ เก็บของออกไปให้หมด ฉันไม่ให้พวกแกขายที่นี่อีกต่อไป
พวกฉันไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม ได้
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
บีม เดี๋ยวพี่จัดการเอง ฮัลโหล ลงมาหาผมที
พี่เดียว ดูสิคะ มันโทรหาใครอ่ะ
ก็คงจะโทรหาพ่อกับแม่มัน ให้มาช่วยเก็บซากลูกชิ้นละมั้ง
คุณเดียว นี่คุณทำอะไรอยู่
ผู้จัดการ
ใครเหรอคะพี่เดียว
ผู้จัดการพี่เอง
ฮะ ผู้จัดการ แล้วพี่เดี่ยวไม่ใช่ผู้จัดการเหรอ
เออคือ
ไม่ใช่หรอกครับ เขาเป็นแค่พ่อบ้านที่นี่
ฮะ พ่อบ้าน
ใช่ครับ
นี่ นี่แกหลอกฉันเหรอ หืม
ขอโทษครับ แล้วนี่ผู้จัดการมาทำไมเหรอครับ
ท่านประธานโทรตามให้ผมมาที่นี่นะสิ
ฮะ
ฮะ
ท่านประธาน
ท่านประธาน อย่าบอกนะว่า
ใช่ แฟนฉันเป็นประธานบริษัทนี้
แล้วแฟนเธอมาขายลูกชิ้นปิ้งทำไม
มันเป็นอาชีพเสริมที่ผมทำค่าเวลานะครับ
ใครจะไปรู้ว่าพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง จะเป็นประธานบริษัทที่เราทำงานอยู่
สิ่งที่พวกคุณทำถือเป็นการไม่ให้เกียรติผมอย่างมาก ผมไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก
ส่วนคุณ ชีวิตจะไม่มีเพื่อน ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้
ค่ะ
พูดดีจังค่ะที่รัก แต่งั้นเราไปกันดีกว่า
ไปครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านประธานกลับมาก่อนครับท่านประธานผมขอโทษ
บีมอย่าเพิ่งไป ฉันขอโทษ เสียเพื่อนเลยเรา
ตกงานจะเอาตังค์ที่ไหนกินแล้วเนี่ย
เห็นคนในแผนกอื่นคุยกัน ว่าจะไปปาร์ตี้ที่คฤหาสน์สุดหรู
บ้านฉันก็หรูเหมือนกัน แถมมีสระน้ำพุร้อนด้วยนะ แพงกว่าด้วย
ฟ้า
ไฮไฮเนื้อทองลูกหมู ดูสิวันนี้ฉันมีอะไรมาแจก
อะไรอะฟ้า
ขนมจ้ะ นี่ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเลยนะ พอดีที่บ้านเพิ่งบินไปต่างประเทศมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็เลยซื้อมาให้ฉัน ฉันเห็นว่ามันเป็นของแพง ก็เลยอยากเอามาให้พวกแกชิม
ขอบใจนะฟ้าที่นึกถึงพวกเรา
อืม ลูกหมู เอาไหม คนอย่างเธอเคยกินหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ขนมเมืองนอกคงไม่เคยกินสิท่า
อ๋อ ไม่เคยหรอก ฉันไม่ค่อยกินของแพงๆน่ะ
ถ้ายังไม่เคยกินก็ไปกินซะนะ อ่ะ เอาไป
แหมแหมแหมฟ้า บ้านแกรวยขนาดนี้ทำไมยังต้องมาทำงานอยู่อีกอ่ะ
ฉันมาทำงานเอาสังคมไปงั้นน่ะ อยู่บ้านมันเบื่อ มันว่าง
ขยันจริงๆเลยแม่คุณ
อยู่แล้ว
เฮ้ย ตอนเย็นหรือตอนเที่ยงเนี่ยอากาศร้อนจริงเลย
เฮ้ย รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของใครอ่ะ มาจอดหน้าบริษัทเราด้วย
ของฉันเองแหละ พอดีมีคนขับรถที่บ้านมารับ ฉันกลับก่อนนะ พวกเธอก็กลับกันดีๆล่ะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน
โอเค
เรากลับบ้านกันดีกว่า
ไป
ฉันไปแล้วนะ
ขับรถดีๆนะ
โอเค บ๊ายบาย
บาย
มาแล้วมาแล้ว
ฟ้าทำไมให้ฉันมารับตรงนี้ล่ะ
โอ๊ยแกเป็นแค่วินมอไซค์ไม่ต้องมาถามหรอกบอลไปรีบไป
โอเค โอเค อืม
ขับดีๆด้วยล่ะ
รู้แล้ว
เร็วๆเลย อ้าวแม่เลิกงานแล้วเหรอตกใจหมด
จ้า แล้วหนูล่ะเป็นไง วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม และขนมที่เจ้านายแม่ให้มาได้เอาไปกินที่ทำงานหรือเปล่าลูก
เอาไปแม่ ข้าวหลังขอขนมที่มันดีๆกว่านี้หน่อยนะ ไม่ใช่กิ๊กก๊อกแบบนี้
แม่เลือกไม่ได้หรอกลูกแม่เป็นแค่แม่บ้านรายวันเจ้านายก็ให้อะไรแม่ก็ต้องรับไว้
ก็เพราะว่าแม่เป็นแค่แม่บ้านไง หนูเลยมีชีวิตแบบนี้
ที่ทำงานงานเยอะไหมลูก
ก็เรื่อยๆอะแม่
แล้วเงินเดือนพอใช้หรือเปล่าลูก
ถ้าฟ้าบอกว่าไม่พอ แม่จะให้ว่างั้น
อ้าวไม่พอใช้เหรอแต่เงินเดือนหนูเยอะกว่าแม่อีกนะ
เยอะเหรอแม่ ตังฟ้าหามาวันหนึ่งนั่งแท็กซี่ก็หมดแล้ว น่าเบื่อ เซ็งจัง ทำไมฉันต้องเกิดมาจนด้วยนะ
สู้ๆนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้หนูไม่ต้องห่วงนะว่าหนูจะเดือดร้อน แม่จะเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเพื่ออนาคตของเรา
แม่ แม่เลิกเป็นแม่บ้านให้ได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยมาพูด
เออฟ้าป้าแมวเขาบอกว่ามีคฤหาสน์จะจ้างแม่กับป้าแมวไปทำงานเร็วๆนี้ น่าจะตรงกับวันหยุดหนูด้วยนะ หนูไปช่วยแม่ไหมลูกหารายได้เสริม
โอ๊ย ไม่ไปหรอก แค่งานประจำหนูก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว แม่ไปคนเดียวเถอะ
จ้ะลูก
ค่ะ ผู้จัดการ เดี๋ยวฟ้าจัดการให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ทำไมวันนี้งานมันเยอะแบบนี้เนี่ย
เออ มีอะไรฉันช่วยไหมฟ้า
เพียบเลยแหละลูกหมู อ่ะ เอาไปทำให้ด้วยนะ
โอเค โอเค
เฮ้ย ดูนี่สิลูกหมู เห็นคนในแผนกอื่นคุยกัน ว่าจะไปปาร์ตี้ที่คฤหาสน์สุดหรู ฉันเห็นแล้วอยากไปบ้างเลยอ่ะ
หูย จริงเหรอ แต่ฉันว่าค่าใช้จ่ายน่าจะแพงน่าดู
ก็คงงั้นแหละ แผนกนั้นเห็นมีแต่พวกรวยๆ ได้โบนัสกันเป็นว่าเล่น
วาสนาเขาเนาะเขาได้กินของแพงๆ ได้ใช้ของแพงๆกันทั้งนั้นเลย
จริงคฤหาสน์สุดหรูเลยนะ แถมมีสระน้ำพุร้อนในตัวด้วย น่าอิจฉามากเลยอ่ะ
บ้านฉันก็หรูเหมือนกัน แถมมีสระน้ำพุร้อนด้วยนะ แพงกว่าด้วย
จริงเหรอฟ้า บ้านเธอเหมือนคฤหาสน์เลยเหรอ
ใช่ จะว่างั้นก็ได้นะ บ้านฉันมีพื้นที่กว่าห้าสิบไร่
หูย เยอะมากเลยฟ้า ฉันอยากให้กลุ่มเรามีปาร์ตี้บ้างอะเรายังไม่เคยปาร์ตี้ด้วยกันเลย เออ พวกเรายังไม่เคยไปบ้านแกเลยนี่ เห็นแกบอกว่าบ้านแกใหญ่โต พวกเราขอไปหน่อยได้ไหม
จริงด้วยฟ้า
เออมันจะดีเหรอ ของในบ้านฉันแพงนะ ถ้าพวกแกทำของเสียหายขึ้นมา พวกแกจะไม่มีปัญญารับผิดชอบเอา
นะ ให้พวกฉันไปเห็นเป็นบุญตาเถอะนะ ฉันไม่ทำอะไรเสียหายหรอก
ใช่ใช่ ฉันก็สัญญา เห็นเธอบอกว่าที่บ้านมีสระน้ำพุร้อนด้วยนี่ ตั้งแต่เกิดมา ฉันยังไม่เคยเห็นสระน้ำพุร้อนในบ้านเลย ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกัน นะฟ้า
นะ พวกเราอยากเห็นคฤหาสน์ของเธอนะฟ้า
โอเค ได้ได้ ไปก็ไป
เย้ ลูกหมู แกแต่งตัวสวยๆให้เหมาะกับไปบ้านฟ้านะ ถ้าไม่มีก็ยืมฉันได้
โอเค ยืมก็ได้ประหยัดดี
บ้านหรูให้เช่า ไม่ใช่สิ คะหรือหาดให้เช่ารายวัน เจอแล้ว ห้าหมื่นวันเดียวเนี่ยนะ ทำไมราคาแพงจังเลยอะ เงินเยอะขนาดนั้นฉันไม่มีเงินพอหรอก จะหาจากไหนได้เนี่ย ฮะรู้แล้ว
เรียบร้อย หนูทำอะไรเหรอลูก
เออหนูแค่อยากจะมาขอยืมเงินแม่น่ะ
เอาไปทำอะไรเหรอลูก
หนูจะเอาไปจ่ายค่าคอร์สของบริษัท ถ้าหนูไม่จ่าย หนูก็จะเป็นแก่ดำ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวแม่เอาให้นะ
ขอบคุณค่ะแม่ เป็นไงลูกหมู ได้เห็นสระน้ำพุร้อนแล้วอึ้งไหม ถ้าอยากลงไปเล่นน้ำก็บอกได้นะ ฉันสานฝันเธอได้
ขอบใจฟ้า แต่คงไม่หรอก
โหฟ้าคฤหาสน์ของแกนี่เป็นอย่างที่แกพูดทุกอย่างเลยนะ ผนังแกะสลักด้วยทองกรอบรูปก็โบราณ ราคาน่าจะหลักล้านเลยนะ อลังการมากเลยอะแก
จะทำอะไรลูกหมู อย่าจับนะ รูปนี้ import มาจากอังกฤษ ถ้าเธอทำพัง เธอต้องทำงานชดใช้อีกหลายปีแน่
ลูกหมู ฟ้าอนุญาตให้เรามาแล้ว เธออย่าซนสิ
เอาล่ะ เราไปทานอาหารกันดีกว่า ป่านนี้แม่บ้านคงเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
ไปกันลูกหมู
อืมอืม ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่
หุย กินอาหารลอยมาแต่ไกลเลยอะ
นี่แม่บ้านเตรียมเครื่องดื่มมาได้เลยนะ
ได้ค่ะ ฟ้า
แม่
ฟ้า นี่แม่เธอเหรอ
เออ ฟ้า สรุปว่า ป้าคนนี้เป็นแม่เธอเหรอ
ใช่ แม่ฉันเอง ปกติแม่ฉันชอบเอาชุดแม่บ้านมาใส่เล่น แม่รีบไปเปลี่ยนชุดเลยนะ เพื่อนหนูเข้าใจผิดหมด
ฟ้า
พวกเธอไม่ต้องงงหรอกนะ แม่ฉันก็เป็นแบบนี้ บอกกี่รอบแล้วว่าไม่ให้เอามาใส่ แต่ก็ไม่ยอมฟัง
พอเถอะลูก เลิกโกหกคนอื่นสักทีแม่รู้นะว่าหนูอายที่มีแม่เป็นแม่บ้าน แต่หนูไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนี้เลยนะลูกสิ่งที่หนูทำมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากคำว่าได้หน้านะ
แม่เลิกพูดได้แล้ว จะทำให้หนูอายไปถึงไหน
แม่ก็จะพูดจนกว่าหนูจะคิดได้นั่นแหละ จำคำแม่ไว้นะ อย่าทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตอวดโอ้ว่าตัวเองเป็นคนรวยจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จงยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น คำนี้มันใช้ได้เสมอนะลูก
แม่เธอพูดถูกฟ้า ถ้าเราไม่มี เราไม่จำเป็นต้องทะเยอทะยานก็ได้ ภูมิใจที่เราเป็นเรา มีความสุขในแบบของตัวเอง ใช้ชีวิตให้พอเพียง แค่นี้ก็พอแล้ว
ฉันก็คิดแบบนั้นนะ ไม่ต้องเหนื่อยโกหกด้วยฟ้า
แล้วถ้าฉันไม่ได้รวยเหมือนที่ฉันอวดไว้ พวกเธอยังจะคบฉันอยู่หรอ
คบสิ เพื่อนกันเขาคบกันที่ใจไม่ใช่ฐานะนะฟ้า
จริง ต่อให้เธอไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว เธอก็ยังเป็นเพื่อนพวกเรานะ
ขอบใจมากนะ ฉันซึ้งใจในตัวพวกเธอจริงๆ แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ แม่คะ ฟ้าขอโทษนะคะ ที่เป็นลูกที่ไม่ดี แล้วก็ไม่เคยภูมิใจในอาชีพของแม่เลย ฟ้าลืมนึกไปเลย ว่าอาชีพแม่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ที่เลี้ยงดูฟ้าจนเติบโตมาขนาดนี้ หนูรู้สึกผิดจริงๆ หนูขอโทษนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ถ้าหนูพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง แม่ก็เชื่อว่าหนูจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ แล้วแม่นี่แหละ จะอยู่เคียงข้าง และสอนหนูในทุกๆเรื่องเองลูก
ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
จ้า แม่ก็รักหนู